ขับก็คือเลี้ยวจะเลี้ยวจะหมุนยังไงก็เฮ้ยรถมันปลอดภัยมาก แล้วก็หนึบเบรกก็คืออยู่ตัวมากเลยค่ะ
Revo-D ขับมันมาก
ยอดมากเลยค่ะ เกาะถนนมากๆใจค่ะ
ๆ เบรกก็นุ่มนะคะ
เราขับตัว Hilux Revo-D ตัวนี้นะคะ เข้าโค้งมาตอนที่เราท่องเที่ยวในอยุธยานะคะ รู้สึกว่ามันปลอดภัยอะค่ะ แล้วมันก็เข้าโค้งได้ดีมาก แล้วก็นุ่มนวลค่ะ
ก็มันจะมีแบบช่อนที่แบบขรุขระหรือว่าขึ้นสูงเนี่ยค่ะ คือดีมากหนึบมาก แล้วก็ตอนที่เลี้ยวก็คือแบบล้อเกาะดีมากเลยค่ะ คือแบบโอเคเลยอะค่ะ
มั่นใจมากขึ้นเลยในการขับรถกระบะค่ะ สามารถขับข้ามจังหวัดได้นะ หรือขับในกรุงเทพได้นะ
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็สามารถขับได้ค่ะ
เราเคยขับรถเก๋งมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเราตัวเล็กจะแบบไม่ค่อยกล้าฉวัดเฉวียนเท่าไหร่แต่อันนี้คือรู้สึกว่าฉันได้ครองถนนได้แล้วใช่
คนอาจจะคิดว่ารถกระบะเนี่ยอาจจะไม่ได้นิ่งเท่านี้ ก็อยากให้มาลองสัมผัสดูค่ะ